อืม ครับ ก็ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้เวลาเราสตาร์ทอ่ะเสียงมันจะดังป๊ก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 เลยคือ ไอตัวฐานคลัตช์ก้อนตัวเนี่ยมันสึกเยอะ โยกเยอะ อย่างนี้เลย เวลาเบาเครื่องมันมีเสียงดังพกพกพกโขกโขกอย่างแรงเลยเนี่ยเออ นี่คือประกอบแล้วก็เงียบแล้วเงียบกริบแล้ว สวัสดีครับนวัด NSP กลับมาอีกแล้ว ที่ผ่านมามันไม่ว่างแล้วก็พี่นิงเขาก็ทำอย่างอื่นแล้วก็ยังมีเวลามาถ่ายแต่วันนี้เริ่มจะมีเวลาแล้วก็เอาความรู้มาให้กับเพื่อนๆอีกทีหนึ่งวันนี้มาเจอกับนี่เลย เปิดไม่ปะ เปิดแล้ว เป็นอะไรมารถใหม่ๆอยู่เลย รถใหม่ๆมันมีอาการแบบว่า ลูกค้าเขาก็มาไกลอยู่แล้วก็เขาบอกว่า ขี่แล้วมันสั่นแล้วมันกระตุก ออกตัวไม่มีแรงอืดมันสั่นไปทั้งคันเลยตึ๊ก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 ค่อยพุ่งแต่รถวิ่งได้นิดเดียว เป็นคลิปแรกเริ่มจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดู เรื่อยๆแล้วเพราะว่าวันนี้ก็เดี๋ยวเอา วิธีการเปลี่ยนชุดคลัตช์เวฟสิบไปก่อนแล้วก็อย่างอื่นแล้วก็จะมีตามมาเรื่อยๆอาจจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเผื่อเพื่อนๆอยากได้ทำเองบ้างแล้วก็อยากศึกษาที่บ้านเองนะมาดูวิธีเปลี่ยนคลัตช์กันก่อนเลยขั้นแรกก็ถ่ายมันเครื่องออกก่อน รถคันนี้คลัตช์หมดแล้วก็เสียงฝั่งคลัตช์เนี่ยก็จะดังด้วย ดังออกเวลาเราเบาเครื่องจะก๊อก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 น่าจะเป็นที่ลูกยางคลัตช์ก้อนหรือไม่ก็ชามคลัตช์ใหญ่อะต้องต้องถอดมาดูละ แต่เวลาขี่มันไม่ไม่มีแรงเลยเวลาขี่มันจะกระตุกอื้อแล้วก็พุ่งไปอีกทีนึงแล้วค่อย ค่อยขี่ไปได้แต่เวลาขี่ช้าๆมันก็จะกระตุกอีกเหมือนเดิม น่าจะเป็นที่ระบบคลัตช์ลูกค้าก็บอกว่าให้เช็คดูให้หน่อยแล้วก็ ผมลองขี่ดูแล้วก็เดี๋ยวเนี้ยมาเดี๋ยวมารอเปลี่ยนคลัตช์อีกทีนึง แล้วก็ต่อไปก็เป็นถ้อยเสีย
ใช้บล็อกลมยิงจะไวกว่า
ตอนนี้เราก็ทำ กันเวลาปิดร้านนะ ก็ตอนกลางวันเราก็จะทำงานหน้าร้านก่อน ข้างหลังก็เป็นน็อตเบอร์สิบสอง ตัวตามก็เบอร์สิบสอง แล้วถอดออกก็ขันคาไว้มันจะไม่หาย ก็มีคันสตาร์ท สตาร์ทก็น็อตเบอร์สิบทั่วไป ใช้ขี้ควงดันออกมาก็จะออกแล้ว แล้วก็ถอดฝาคลัตช์ฝาคลัตช์ก็บล็อกเบอร์แปดเหมือนเดิม ที่เราใช้บล็อกลมก็งานมันจะไวขึ้น <coughs> ถ้าตัวไหนใช้บล็อกลมไม่ได้เราก็ใช้ตัวทีเบอร์แปดขันออกมา อ่าเราก็ดึงฝาคลัตช์ออกมาได้เลย ค่อยดึงออกมา ถ้ามันขันออกยากเราก็เขย่านิดนึงเพราะว่ามันติดตรงไอ้ แกนเตะคลัตช์อยู่ตรงเนี้ย นี่เลยถอดออกมาก็จะเป็นนี้ ร้อยสิบไอสตาร์ทเท้าก็จะมีตัวนี้ แล้วก็เราเปิดตัวนี้มันจะติดอยู่ข้างใน มีตัวเตะคลัตช์เอ้ยเตะเกียร์ตัวหนึ่ง เนี่ยแล้วก็ขาเตะ ตัว ถอดแผ่นคลัตช์ก็ถอดน็อตไอ้ คลัตช์ก้อนก่อนน็อตเบอร์แปด ใช้มือตบกดเข้าไปแรงๆก็ใช้มือตบเอา เนี่ยค่อยๆหมุนออกมา น็อตฝา ไอ ตัวก้อนคลัตช์จะมีสามตัวเบอร์แปด แล้วก็แงะนี่ออกมา ฝาครอบ ข้างในจะเป็นน็อตเขี้ยว นี่ก็เมา ไอ้พวกนี้คือน้ำมันเครื่องเรา ไม่ค่อยได้เปลี่ยนมันจะเป็นก้อนเขม่าแบบนี้ดำๆติดถ้าเราเปลี่ยนบ่อยๆมันก็จะมันก็จะหายไปเองพวกเนี้ย พวกคราบเขม่าพวกคราบแผ่นคลัตช์พวกเนี้ยที่มันไหม้ติดข้างๆมันจะเป็นกิ๊บล็อกอยู่เราใช้ ไขควงแบนจิ้มลงไปแล้วก็ต่อ อืม ตอกย้ำเข้าไปแรงๆนะ เนี่ยมันยิงออกมา เบอร์ยี่สิบสอง ใช้ไขควงดัน แล้วก็เขี่ยออกมามันก็จะเป็นเกลียว เหมือนกับเราคลายน็อตอะค่อยๆดันออกมา ค่อยๆหมุนออกมาแล้วก็ดันอีก เป็นเขม่าเกาะเยอะ จะมีแหวนเขี้ยว เอาแหวนนอกนี้ตัวหนึ่ง จะมีสองตัว วางไว้ก่อน แล้วก็เราก็ดึงก้อนคันนี้ออกมา อืม ก้อนคลัตช์อย่างนี้ก็ถือว่าหมด <coughs> เพราะว่าเป็นร่องเยอะเลย เกือบถึงเหล็กละนิดเดียว คือคลัตช์ก้อนตัวเนี้ยเวลาออกตัวจะไม่มีแรงมันจะสั่น ถ้าก้อนคลัตช์มันหมดถึงผ้าแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูกับของใหม่ด้วยว่าแตกต่างกันยังไง ก็ ถ้วยรองคลัตช์ เป็นน็อตเบอร์สิบสองตัวตัวสั้น แล้วก็ถอดน็อตคลัตช์ก่อน น็อตคลัตช์เบอร์สิบเหมือนกันสี่ตัว เราหมุนย้อน เบอร์ยี่สิบสอง นี่อะไรยี่สิบป่ะ ยี่สิบสิบแปดอ่ะ ใช้ทุกวันก็ยังจำไม่ได้ดู ถ้าไม่อยากให้เขี้ยวตัวนี้แตกหรือไม่อยากให้เขี้ยวมันพังง่าย กดเข้าไปแน่นๆเนี่ยกดแรงๆแล้วก็ยิงได้เลย ออกทันที แล้วก็ดึงออกมา นี่เลย เนี่ยขัดก้อน ถ้วยคลัตช์ถ้วยคลัตช์เป็นร่องเต็มเลย สึกเยอะเลยถ้วยคลัตช์ แล้วก็มาดูแผ่นคลัตช์กัน ดูแผ่นคลัตช์กัน อืม ลืมขันน็อตออก น็อตชามคลัตช์ก็จะมีน็อตเขี้ยวแล้วก็แหวนหนาตัวหนึ่ง อืม <coughs> แล้วก็มีแหวนรองคลัตช์ตัวหนึ่งสปริงคืออันนี้คือสปริงกดคลัตช์ ตัวนี้ก็ไม่เสียอันนี้ก็ได้ ชามคลัตช์ นี่ก็ได้ แต่แผ่นคลัตช์ไม่มีแรงออกตัวมัน บางคันมันมันมันจะไม่หมดเลยมันแค่ หน้าสัมผัสแค่มันด้านๆไม่เกาะให้มันก็ไม่มีแรงแล้วแผ่นคลัตช์เนี่ยแต่ถ้ามันหมดเลยปื๊ดมันจะสตาร์ทไม่ได้สตาร์ทมันจะฟรีอย่างเดียวเลยฟรีปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลย แต่นี่คือก็ถือว่าเริ่มจะหมดแล้วเพราะว่ารถไม่มีแรงเลยแล้วก็ก้อนคลัตช์ ก็จะเป็นอย่างนี้ ก้อนคลัตช์ก็จะไม่มีร่องแล้วมันก็จะถึงกับเหล็กแล้วฝั่งนี้ติดเหล็กเลยเนี่ย นี่หมดเวลาออกตัวกำลังจะไม่มีละ มาเรามาเปลี่ยนแผ่นคลัตช์แล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนก็ต้องล้างก่อนเนาะ
จะได้เครื่องก็จะได้สะอาดขึ้นมาอีกแล้วก็ข้างในข้างในนี่เป็นแผ่นกรองน้ำมันเครื่องของฮอนด้าจะมีแค่เนี้ย นิดเดียวเราสามารถถอดออกมาล้างได้ล้างข้างในได้ ล้างได้หมดเลยข้างใน
ดันไปข้างแล้วก็งัดออกมา กิ๊บล็อกคลัตช์ก้อนจะมีสามตัว แล้วก็ข้างในเป็นแหวนหนาตัวหนึ่ง เนี่ยแหวนหนา แล้วก็ ข้างล่างก็จะเป็นแหวนโค้งๆแบบเนี้ย โค้งๆเวลาประกอบก็ต้องโค้งเอาทางโค้งลงอย่างเงี้ยเนี่ย ข้างโก่งลงข้างล่าง ก็เวลาเราเอาตัวนี้ออกเราก็ใช้ไขควง ด้ามพลาสติกเคาะ คอมันก็จะกระเด็นออกมากันตัวนี้เป็นรอยด้วยเวลาเราใส่มันจะได้ไม่บี้ ลูกยางคลัตช์ก้อนแตกกระจายเลย นะ ไม่น่าเวลาเบาเครื่องดังแรงมาก เห็นไหมชัดปะ แตกกระจายเลยเนี่ย รถเขาใช้รถเขาบอกเขาใช้มือเดียวแต่ คงจะนานจัด ก่อนใส่เราก็ วัดดูแผ่นคลัตช์ก่อนว่ามันเท่ากันไหม เผื่อซื้อมาเป็นสตาร์ทมือสตาร์ทเท้ามันจะไม่เท่ากันนะ เราก็วัดขานี่ วัดเทียบดูก่อน อย่างนี้ก็ถือว่าโอละเท่ากันละโอเค เหมือนเดิมอย่าลืมน้ำมันเวลาประกอบคลัตช์อย่าลืมน้ำมันนะน้ำมันหยอดไปก่อน คลัตช์ก่อนแผ่นคลัตช์ ก็แผ่นเด็กแผ่นเด็กไม่ได้เปลี่ยนนะครับแผ่นเด็กมันยังใช้ได้อยู่นะ เอาฝั่งคมเอาฝั่งคมหงายขึ้นนะครับ เดิมปึ๊บแล้วก็หยอดน้ำมันตาม แล้วก็แผ่นคลัตช์ หยอดน้ำมัน นี่ แผ่นเด็กจะมีฝั่งคมฝั่งไม่คมนะครับฝั่งคมขึ้นเหมือนเดิมทางนี้ ก็แผ่นคลัตช์ตาม ฝาประกบคลัตช์สี่ขาเราดูก่อนว่ามี mark ไหมถ้ามี mark เราก็ใส่ได้เลยตัวนี้ไม่มี mark นะครับ ใส่แล้วก็จัด พอใส่เสร็จเราก็จัดปุ๊บจัดแผ่นคลัตช์ให้มันเท่ากัน แล้วก็ เรา <coughs> ยกชามคลัตช์ขึ้นมา เอาน็อตขันไปขันเอาไว้จับ เอาไว้จับยึดไอ้ตรง คลัตช์สี่ขาแล้วก็จับอย่างนี้ จะได้เวลาใส่ก็ได้ใส่ง่าย เราก็วางชามคลัตช์ลงแล้วก็หมุนใส่ในนี้หมุนใส่เนี่ย เนี่ยมันก็จะเข้าง่ายบ่าก็จะอยู่ในนี้พอดี เวลาเราใส่มันจะได้ไม่ต้องจัดเยอะ ใส่แหวน สปริงกดคลัตช์ก่อน สปริงกดคลัตช์แล้วก็น็อตออก <coughs> แล้วก็ใส่แป้นกดคลัตช์เข้าไป อันนี้คือ เจ ดี Cut นี่คือ เจ ดี Cut แหวนชามคลัตช์ แหวนบางนะตัวใหญ่นะ บางก็จะ เจ บี แต้มนิดนึงกันมันหลุดออกมา เนี่ย เจ บี แต้มไม่ต้องแต้มเยอะนะแต้มนิดเดียวพอแค่มันเหนียวเหนียวก็พอ ก็ใส่แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป เข้าเลย ใส่เข้าไปพร้อมกันเลย ต้องใส่นะถ้าไม่ใส่ถ้ามีถ้าใครถอดออกนี่แผ่นคลัตช์จะไหม้นะไหม้ไวนะตัวเนี้ยใส่นะ นี่เวลาเราใส่ก็ใส่อย่างนี้ จับจับเฟืองเลื่อนเฟืองให้มันให้มันเข้าบ่ากัน เนี่ยมีสีแต้มแล้วก็ แย่เข้าไปได้เลยตรงนี้ เวลาใส่ตรงนี้จะใส่ยากนิดนึงเราต้องค่อยๆหมุนเข้า อืม เดี๋ยวนะ เคาะเข้าค่อยๆเคาะเข้า มันจะติดตรงแหวนที่เราเอาจระบีทาครั้งแรกนะมันจะติดหน่อย เนี่ยพอให้หมุนไปเรื่อยๆก็จะเข้าของมันเอง เวลาเราใส่ก็อย่าลืมตรงไอ้เฟืองซับเสียงเราก็เลื่อนมาให้ตรงแล้วก็เลื่อนออกมา แต่ถ้าเราไม่เลื่อนมาให้ตรงเวลาเรายิงคลัตช์เข้าไปมันจะแตกพยายามเลื่อนตรงนี้เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ เนี่ย เนี่ย มันจะเข้าบ่าพอดีเวลาเรายิงคลัตช์เข้าไป
ตัวน็อตถ้วยคลัตช์ตัวล่างเบอร์สิบ
แต่เรามาเจอปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะ คือตอนผ่าเราก็ยังไม่ได้เช็คดู จะมาใส่ก้อนคลัตช์ก็มาเช็คดูตรงนี้ ดูฐานก้อนคลัตช์ตรงเนี้ย เว้าเลย เห็นไหมใกล้ๆ เห็นไหมชัดปะ เนี่ยเป็นร่องเลยตรงเนี้ย ขนาดจับเอง ตรงนี้คือเป็นร่องเลยเนี่ยร่องเว้าเลย ตัวนี้ต้องเปลี่ยนใหม่ถ้าไม่เปลี่ยนใหม่ก้อนคลัตช์จะสึกไว มันจะดังเวลาเวลาเราสตาร์ทแล้วเบาเครื่องมันจะดังก๊อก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 เคกเลยตรงเนี้ย นี่คือปัญหาอีกอย่างหนึ่งของไอ้ชามคลัตช์ก้อนตัวเนี้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อกันอีกทีนึงไปหาอะไรมาก่อนเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ ให้แบบ ดูให้แบบเต็มเลย เพราะว่าวันนี้เอาแค่นี้ก่อนเพราะว่าอะไรเราไม่ได้ซื้อมาเก็บไว้ ไม่รู้ว่าตัวนี้มันสึกด้วยแหละเนี่ย เปิดไม่ไป ฮะ ไม่เปิดไป แล้ว ก็ตามด้วยแหวนใหญ่ แหวนเอา ฝั่งโค้งๆโค้งๆให้ลงข้างล่าง แล้วก็ ตัวล็อก แล้วก็ ไอ้กิ๊บล็อก กิ๊บล็อกเวลาใส่เราก็ใช้ครีม ใช้ครีมบีบเข้าไปนิดนึง เวลาใส่ก็กดเข้าไปหน่อยนะ จะใช้ไขควงไขควงปากแบน เคาะให้มันกิ๊บล็อกให้มันเข้าบ่าให้มันดีๆหน่อยกันมันหลุดเวลาเราใส่เข้าไปในเครื่อง โอเค คัดก้อนตัวนี้ก็ใส่เข้าไปได้เลย พอจะใส่ก็หมุนเข้าไปจับดู เอามันโยกไหมแล้วก็ใส่น็อต แหวนหนึ่งตัว ใส่เข้าไปก่อน แล้วก็แหวนตัวกลางอีกตัวนึง เดี๋ยวก็น็อตเขี้ยว เวลาเรายิงเสร็จปุ๊บมันจะมีข้างหนึ่งที่ฟรีฟรีข้างซ้ายแล้วก็ เกาะข้างขวา เนี่ยอย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้ปกติ แน่นตึกเลย เบอร์ ทีนี้น็อตเบอร์แปดนะ น็อตเบอร์แปด โอเค แล้วก็ลูกปืนกดคลัตช์ตัวเล็กตัว สายตาไม่ดีแล้วแก่แล้ว นะตรงปุ๊บดันให้สุดเต็มตรงแล้วก็ดันเข้าให้สุด ลูกปืนต้องให้มันสุดนะถ้าไม่สุดเวลาเราตั้งคลัตช์เข้าไปมันจะ ไม่ได้ โอเค เนี่ย ดันเข้าเบาๆ จับน็อตทะแยงเวลาขันน็อตก็ขันทะแยงมุมกัน คนละฝั่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาเราเปลี่ยนคลัตช์เสร็จ เวลาเราเปลี่ยนคลัตช์เสร็จก็ให้มาเข้าเกียร์ดูก่อนว่าเกียร์มันเข้าได้ไหม เรามาจับดูคันเกียร์ก่อนว่าคลัตช์เราใช้ได้ไหมเวลาเราเข้าเกียร์ดู ปึ๊บเนี่ย ถ้าเข้าได้มันก็จะติด อันนี้คือเข้าเกียร์หนึ่งแล้วพอเราเหยียบปึ๊บเข้าไปล้อหลังก็จะฟรีได้ถ้าฟรีได้ก็ถือว่าคลัตช์เราใส่คือปกติ เวลาเราใส่คลัตช์ก็คือจะปกติอย่างนี้ ถ้าเราเข้าเกียร์ปุ๊บถ้ามันตึ๊กๆอย่างนี้เหยียบเกียร์เข้าไปปุ๊บถ้ามันล้อไม่ฟรีให้ ก็แปลว่าคลัตช์มันไม่เจ้าจากกันเราก็ต้องถอดมาดูใหม่แต่ถ้าเป็นประมาณนี้คือเราประกอบประมาณนี้ต้องหมดล้อฟรีเนี่ย เวลาเราเข้าเกียร์ปุ๊บกดเกียร์ค้างค้างไว้แล้วก็หมุนล้อนี่คือว่าใช้ได้ ก็ปลดเกียร์ดูว่ามันเข้าเกียร์ได้ไหม ถ้าเราใส่ mark ตรงมันจะปลดเกียร์ได้ปกติ ถ้าเราใส่ mark ตรงอ่ะมันจะปลดเกียร์ได้ปกติมันจะไม่มีอะไรเลย ก็ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้เวลาเราสตาร์ทอ่ะเสียงมันจะดังป๊ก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 เลยคือ ไอตัวฐานคลัตช์ก้อนตัวเนี้ยมันสึกเยอะ โยกเยอะ อย่างนี้เลย เวลาเบาเครื่องมันมีเสียงดังพกพกพกโขกโขกอย่างแรงเลยเนี่ยเออ นี่คือประกอบแล้วก็เงียบแล้วเงียบกริบแล้ว แล้วขั้นตอนสุดท้ายเวลาเราประกอบคลัตช์เสร็จเราก็มาตั้งคลัตช์ตรงนี้ใหม่อีกทีหนึ่งเราคลายเบอร์สิบสี่นี้ออกคลายตั้งคลัตช์ให้มันตึงคลายเบอร์สิบสี่ตัวเมียนี้ออก เราก็หมุน หมุนแกนตัวในนี่หมุนออกเหมือนกันคือหมุนให้มันตึงพอหมุนตึงเสร็จ พอเราหมุนในแกนในให้มันตึงเสร็จปุ๊บเราก็เอากลับสักครึ่งเกลียว คลัตช์ก็จะพอดีเลย อย่าให้มันยันเกินถ้ายันเกินแผ่นคลัตช์มันจะไหม้ไว ก็วิธีเปลี่ยนคลัตช์ง่ายๆเวฟร้อยสิบไอจากนบัตร NSP ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ช่วงนี้เป็นโควิดอย่าลืมใส่แมสนะครับใส่แมสเวลาออกข้างนอกนะใส่สองชั้นเลยที่ร้านที่ใส่สองชั้นเลย กันไว้แล้วก็ล้างมือทุกครั้งเวลาออกข้างนอกแอลกอฮอล์พกไปนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงาน NSP จะได้มีแบบ คลิปดีๆหรือว่าความรู้ดีๆให้เพื่อนๆได้ศึกษา เอาไปทำที่บ้านนะครับโอเคครับสวัสดีครับ